สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเหล่าโง้งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องเบิ่งของสวยๆงามๆครับที่นี่นะผมพาพี่น้องเบิ่งเอ่องัวบราห์มันลูกผสมครับบราห์มันสีแดงแดงแสบตาครับแม่ออกโบดลูกออกโบดนะครับอ่าลูกมันตัวแรกเป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับอายุสี่เดือนแล้วก็มีติดทองแจ็คพอตร้อยล้านอีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าอ่าผสมไปช่วงเดือนพฤษภาคมครับเดี๋ยวมาผู้ใดสนใจใดจะมาตรวจทองครับพี่น้องครับที่นี่ครับราคานี่คุณราคาคุณว่าราคาต่อได้หลายพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้อีหลีสนใจอีหลีมาโทรถามเอาเพราะว่ามันสามารถต่อรองได้นี่คือราคาห้องครับอันนี้คือราคาของชาวบ้านอีหลีครับ อ่าที่นี่ผมว่าเบิ่งว่าราคาที่เป็นห้องมันที่จะบาทพี่น้องครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องหมูหันฟาร์มด้วยนะคะ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมพอทุนครับบัลละงงครับ
พ่อทูนบอลแล้วงงเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้นะครับพ่อเป็น เอฟ ซี หมูหันนะครับเนาะ
ครับ
เลยเห็นหมูหันไปถ่ายคลิปอยู่น้ำบ้านต่างๆว่ามีแต่ได้งวดตัวละแสนสองแสนสามแสนนะครับ
ครับ
และอยากที่ผมมาถ่ายคลิปให้ของพ่อมันว่าพ่อ
ครับ
ตอนนี้พ่อที่ขายตัวพ่อมูนี่
ให้แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้น้องเบิ่งก่อนครับตัวนี้แม่ลูกครับพ่อเอาไปแดดได้ป่ะพ่อเอานี่มันเป็นสีบ่แสบตามันไหนครับเพราะว่ามันอยู่ในโฮมครับคือจังมันอันนั้นนะครับแต่ผมบอกได้ว่างัวแม่นี่ครับเป็นงัวที่โค้งสร้างไงครับแข้งขาไงนะครับคือคือว่าไงว่างัวตัวนี้มันเป็นงัวลูกกระทบที่มีเลือด อ่าฮินดูบราซิลน้ำแต่ว่ามันดึงหูไว้แล้วได้หลายเติบครับตัวนี้นะครับก็คือแข้งขาใหญ่สมดุลอ่าแล้วก็สูงนะครับสูงออกโบสนะครับคลิปหูดำออกโบสครับแล้วก็เบื้องแล้วนะครับน้ำนมแมงก็ดีครับ ที่นี่นะครับตัวนี้คือเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆครับตัวนี้นะครับเพิ่นกำลังสี เพิ่นก็อยากสีขายพี่น้องครับตัวนี้นะครับเครื่องดำออกโบสนะครับแล้วก็หางยาวครับแข้งขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่พอต้องจูงยางอ้อมผมเบิ่งนะครับ
บ่มีสำนึกครับ
มาไว้ตำนี้ครับให้เพิ่นยางเพราะว่าหันทางงัวราคาที่มันแพงแน่คนนี้เพิ่นจูงให้น้องเบิ้งเพราะว่าให้ว่าเบิ้งว่าขาถกขาเถื่อนบ่นะครับแต่ว่างัวตัวนี้โค้งสร้างง่ายครับแล้วก็เม็ดสีดีครับ เอานะครับก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับงัวแม่นี่ครับที่นี่ลูกมันนะครับเป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะเนาะพ่อ
ครับผม
แจ็คพอตร้อยล้านกระดูกง่ายพี่น้องครับกระดูกง่ายอายุสี่เดือนครับ อายุเพียงสี่เดือนท่านเฮ็ดเขานะครับ
ยังบ่ปรุงแต่งครับว่าธรรมชาติ
ท่านได้เฮ็ดอย่างอย่างนะครับเป็นงัวน้อยอายุนะครับแล้วก็ออกคลิปหัวน้ำออกโบด แข้งขาง่ายหนังหนานะครับแต่ว่าตัวนี้ว่าไงว่า มันท่านได้แตกครับเนื้อหลังท่านได้แตกครับทีนี้นะครับผมเลยว่างัวอายุซ้ำนี่ไปเฮ็ดเขาพอดีครับพี่น้องอีกน้อยเฮ็ดเขาแต่งเขาแล้วนะครับเครื่องน้ำออกโบดนะครับ แล้วก็ไปใส่อาหารเต็มที่นะครับสำหรับเอาของฟาร์มนี่ว่าธรรมดาครับงัวตัวนี้ครับ หาทางมันอายุประมาณแปดเดือนนี่ก็น่าจะได้ราคาดีพอสมควรครับตัวนี้เพราะว่าเขาเจ้ากำลังคิดนะครับคือตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วนะครับให้กินอาหารดีๆนะครับแข้งขาใหญ่ได้พี่น้องครับ สันหลังแตกนะครับ เอาตัวนี้นะแม่มันนำนมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับตัวนี้นะครับ ลูกมันก็ตัวนี้แหละครับเบื้องแล้วนะครับก็ถือว่าเม็ดสีดีครับแล้วก็แข้งขาไงแข้งขาดีให้ลูกเม็ดสีเก็บ ลูกบ่มีบ่มีด่างครับแม่ยังมีด่างอยู่ข้อนิดนึงครับแต่ว่าลูกมันบ่มีหมองด่างเลยนะครับแต่ว่าแข้งขาดีนะครับแข้งขาดีขีบหูดำออกโบดครับ มันได้ลูกตัวทองว่าตัวนี้
ลูกสองครับทองครับ ลูกแรกตัวนี้
ลูกสองในท้อง
ครับ
ลูกสองในท้องเนาะตัวแรกคือตรงหันนั้นวะ
ครับ
ที่นี่นะครับลูกสองในท้อง มันผสมมันที่อะไรพ่อว่าตัวนี้
ยี่สิบเก้าพฤษภาครับใบนี้
ยี่สิบเก้าพฤษภาแจ็คพอตร้อยล้านนะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้นะเพิ่นเพิ่นบอกว่าผ่านรอบแล้ว แต่ว่าท่านในตรวจทองครับ ผู้ใดอยากได้นะครับกะเอาไปตรวจมาตรวจทองเอานะครับ หรือว่าอย่างไรเพราะว่าตัวนี้มัน วิทยาการสมัยใหม่นะครับเขาเจ้าสามารถที่สี่ ตรวจอัลตราซาวด์ได้แล้วพี่น้องครับเพราะนั้นมันราคาสูงหลักแสนขึ้นไปนะครับสามารถตรวจได้แล้วนะครับ ที่นี่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมกับมีหมอให้ครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาพ่อวันนี้ว่าเป็นการ บอกโดนครับตัวนี้แม่ลูกคุณยังห้องมาจากบ้านพ่อ
แสนสี่หมื่นครับ เปิดครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนี่คือคือราคาห้อง
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ตัวรองหลายๆพ่อ
สมผลสมควรครับ
เอาสมสมเหตุสมผลนะพ่อเนาะ
สมเหตุสมผลสมเนื้อผ้า
สมเนื้อพระนะครับ เอานะครับเพิ่นห้องไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ ถือว่าง่วงสดอยู่นะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าไงว่าน้ำเลี้ยงได้ถึงซื้อนะครับ
แมนแมนแมนงัวงัวธรรมชาติครับไม่ได้ปรุงอย่างเลยครับ
เอาธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
รับประกันค่าโทษค่าถอนนะพ่อเนาะ
ครับผมรับประกัน
ประกันตามนี้ทุกอย่างนะครับ เอาโอเคนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท วันนี้ผมขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
หกห้าสี่หนึ่ง
หกห้าสี่หนึ่งพ่อยังครับ
ครับผมพอทุนครับบันละโง
บ้านอยู่หม่องไหนครับบ้าน
บันละโงครับมาจุดนี้เลยครับ
บ้านเล่างงตำบลบรบืออำเภอบรบือ
ครับ
จังหวัดมหาสารคามนะพ่อเนาะ
ครับผม
สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะพ่อเนาะ
ครับยกเว้นฝนตกฝ่าห่องโทรศัพท์
เอานะแต่ว่าส่วนเอ่อพวกงานราคาติดต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับผมครับผมต่อรองได้
เอาสำหรับวันนี้ผมไปพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ